สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatgen channel นะคะ by คุณแหม่มอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมนะคะมา ชมวัวที่วันนี้นะคะ มีน้องชายนะคะ เป็นอาจารย์สอนจิตที่ พนมดงรักนี่แหละนะคะ อยากจะ ขายวัวอยากจะแบ่งวัวพันธุกรรมดีๆ นี้ก็ให้กับท่านผู้ชมที่สนใจ อยากจะได้วัวไปต่อยอดนะคะเนาะวันนี้ก็จะเปิดอยู่จำนวนหนึ่งตัวเนาะเดี๋ยวเราพบกับคุณครูป๊อกกันดีกว่าค่ะสวัสดีครับครูป๊อก
สวัสดีครับ
ค่ะแนะนำตัวหน่อยครับครูป๊อกครับ
สวัสดีครับผมธนาบดีสอนสกูนะครับ หรือ ครูป๊อกนะครับ ซึ่ง
ค่ะ
มีวัวนะครับหนึ่งตัวที่อยากจะเปิดให้กับท่านผู้สนใจนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ผสม พ่อ KF31 ไว้นะครับ
ค่ะ
ก็ตรวจ ไปหนึ่งรอบนะครับ โดยคุณหมอนภัสจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ค่ะ
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ผมยินยอมที่จะให้ท่านได้ตรวจให้ผ่านก่อนนะครับเพื่อความสบายใจของลูกค้าก่อนที่ท่านจะนำไปต่อยอดนะครับ
อ่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
ลูกในท้องเป็นตัวที่สองนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันใกล้ๆดีกว่าค่ะน้องป๊อก
ครับผมครับ ครับซึ่งเป็น
โอเค
วัวบามันนะครับ
ลูกผสมบามันเนาะ
ลูกผสมบามัน
นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ
ครับส
สีอย่างนี้แหละค่ะสีอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะคะ
ีแดง นะ ครับผม
สีแดงนะคะ สีแดง ตอนนี้เป็นวัวท้องที่สองใช่ไหมคะครูป๊อก
ครับผมครับ
ใช่ เป็นวัวท้องที่สองนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะคะ ตอนนี้กำลังมองหาวัวที่จะไปเลี้ยงอยู่นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นวัวที่ครูป๊อกซื้อมาแต่แม่สาว
ครับผม ครับผม
และก็ตอนนี้ก็คือท้องลูกที่สองในท้อง
ครับผม
รับประกันท้อง
ครับผมรับประกันท้องถ้าไม่ท้องก็คือให้ตรวจก่อนครับค่อยรับสินค้าไปเพื่อความสบายใจของผู้ที่จะรับไปต่อยอด
โอเค ค่ะนี่นะคะ
นะครับ เราก็ไม่อยากจะไปโกหกลูกค้านะครับเราก็เอาความที่สบายใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะคะคุณพ่อไปดูสิความสูงของวัวตัวนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่คะดูคร่าวๆบางคนบอกว่าอยากจะให้บอกด้วยบางทีเผื่อเท่าไหร่ปะ
ครับ 130ไหม
ประมาณ 135นะคะ
135 นะครับ
ลำตัวหนาอยู่นะคะท่านผู้ชม
ทำตัวหนาอยู่ครับเลี้ยงง่ายครับเชื่องครับไม่ซนนะครับ
ค่ะ
กินง่ายครับกินหญ้าทุกประเภทนะครับ
ไม่ดื้อ
ไม่ว่าจะเป็นปลูกตามท้องไร่ท้องนานะครับ
ค่ะ
กินได้สุแนวครับ
แค่ไหนแสดง
บ่เลือกหญ้าเลือกยู่นะครับ
ค่ะ
ได้สุยางสุแนวแล้วก็
จ้ะ
นิสัยดีครับจับลูกข้ามขาได้ขันมันถีบเอาครับเอามาขึ้นนะครับขันมันถีบเอามาขึ้นเลยครับ
อาจับมาให้เพื่อนมาไกลๆเหมือนกันนะ
ขันมันถีบเอาเงินขึ้นครับ
นี่นะคะ นี่นะคะ ทองแล้วนะคะคุณผู้ชม
ขันถีบเอาเงินขึ้นนะครับให้มารับขึ้นนะครับรับขึ้นได้นะครับ
นี่นะคะเบิ่งไกลๆดูเนาะค่ะเนาะค่ะเพื่อที่เบิ่งว่าอยากเห็นไกลๆนะเบิ่งลักษณะตัวเดี๋ยวได้นะคะเดี๋ยวจะให้เห็นทุกมุมนะคะ
ให้มา
จะได้เป็นการช่วยในการตัดสินใจเนาะว่ามันเป็นจังไงจริงๆนะ
นะครับแม่นครับ เชื่องครับบ่ส้นครับรับประกันครับ
นี่นะคะ
ขันส้นออกมาขึ้นเลยครับให้สบายใจนะครับให้ผู้
นะคะ
ที่จะรับไปนั้นเกิดความสบายใจนะครับ
ค่ะให้ลูกไปแล้วตัวหนึ่งลูกตัวหนึ่งมันไปขายไปแล้วบอกคะคุณปอก
ครับให้ลูกไป ใช่แล้วครับ
ขายไปแล้วเป็นตัวผู้คือตัวแม่ค่ะตัวนั้น
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้
ครับผม
ค่ะอันนี้ขายไปแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ก็คือ
ครับ
ท้อง KF
31นะครับ
31 นะคะทับไปแล้วผ่านไปแล้ว2รอบเนาะ
ครับ รอบที่สองครับผมแต่ว่าคันพี่น้องผู้ใดสนใจอีหลีกะให้ตรวจครับให้ตรวจเรามาคอยรับครับคันพี่น้องกะคือความสบายใจของผู้ซื้อและผู้ที่รับไปต่อยอดผู้ซื้อผู้ขายให้สบายใจนะครับเพราะว่าคันบ่ท้องกะอยากอายเพิ่นนะครับที่หลังกับมันจะขายได้เทีเดียวครับขายได้เทีเดียว
ค่ะ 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 เนาะ มันจะขายยากเนาะ <laughs> เฮาซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่ดีเนาะ
ครับผมเพราะว่าดีอย่างหนึ่งผมก็เป็นครูบาอาจารย์นะผมจะไปหาตัวให้พี่น้องมันกะ
ซื่อสัตย์คือเขาคือเฮาเนาะ
ที่ว่าครับคือผมก็ยึดหลักคุณธรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อกินบ่หมดคดกินบ่นั่นพี่น้องผู้ใดมาเบิ่ง
อ่า
แล้วสนใจครับต่อรองได้ครับบ่มีปัญหาในเรื่องของอะไรนะครับขอให้ใจถึงกันนะครับสายสัมพันธ์มั่นคงนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ
ก็ฝากไว้ครับพี่น้องนะครับผู้สนใจเกษตรกรนะครับ
อ่าฮะ จ้ะ
บ่ ให้มาดูมาส้มเลยครับ
พายุใกล้ๆแถวๆนี้เนาะแถวพนมดงรักเขตสุรินทร์เขตบุรีรัมย์เนี่ยเนาะผู้ใดว่าอยากเบิ่งเก็บตูกะ
ครับผม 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 ครับผม
มาเบิ่งได้นะคะหรือว่า
เบิ่งได้ครับ
ถ้าสมมุติว่าสนใจเห็นแล้วอยากได้ก็โทรมาหาครูปอกเลยนะคะครูปอกเปิดราคาไว้เท่าไหร่คะนี่
ครับ ครับผมเปิดไว้40ครับแต่
40
ครับผม
ต่อรองได้บ่
กะนิดน้อยครับน้อยๆครับผมน้อยๆ
นิดหน่อยเนาะติดหน่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า
เพราะว่าผสม KF ตั้งแต่ค่าผสมก็เกือบ 2,000 นะครับผม ก็มีใบให้ผสมให้น้ำนะครับมีใบผสมให้น้ำกะก่อนที่จะรับสินค้าไปผมก็ให้ตรวจอีกเทื่อนึง
<laughs> ค่ะมีใบผสมให้พร้อม ค่ะ
ให้เห็นน้ำกันนะครับผมก็จะเรียกหมอมาตรวจให้อีกเทื่อนึงว่า
ค่ะ
มันถูกต้องมัน ผ่านผสมรอบโอเคทุกอย่างผมก็อยากให้บ่แม่นตัวขายพี่น้องเนาะครับเพราะว่าเฮาก็เป็นครูบาอาจารย์นะครับก็ขอให้พี่น้องเฮาได้พิจารณานะครับเด้อพิจารณาสินดีค่าราคาถูกครับบ่แม่นพ่อค้ามืออาชีพครับแต่ว่า
ค่ะ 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 อืม
อยากจะเปิดแบงค์นะครับอยากจะเปิดจะแบงค์นะครับ
อ่า ก็เลย
ให้กับพี่น้องผู้สนใจนะครับอยากได้งัว
ค่ะ
บามันสาว
สีแดงๆนะคะสีแดงเป็นแปดเลยล่ะเนาะ
สีแดงๆก็คือพี่น้องเห็นนี่แหละครับบ่ซนบ่ดื้อครับ
เอาไปต่อได้
ขันซนเอามาขึ้นเลยพี่น้องครับจูงมาขึ้นเลยครับบ่ต้อง
ตัว <laughs> หันต้นเอามาขึ้นนะคะการันตีความเชื่องของเขาเนาะนี่บอกของคูปอง
ครับผม ครับผมครับผมยากินได้ทุกอย่างบ่เลือกหญ้าเลือกนิ้วว่าสิวาง
ค่ะ
ทำหัวไห้ไปหน้าบ่ว่าสิเป็น
ค่ะ
หญ้าข้างถนนครับบ่เลือกครับ
ค่ะอันนี้ก็คือเอามาปล่อยธงเนาะเอามาปล่อยธงกับตัวหลายๆตัวของเพิ่นนะคะ
ครับ ครับอันนี้คือ ครับผมอันนี้คือ งัวยังบ่ทันสมบูรณ์บ่ได้ครับทันคันแม่นพี่น้องผู้อัดอาหารได้รักก็ คงจะเติบโตได้ใหญ่กว่านี้มากๆครับ
ค่ะนี่นะคะใครสนใจกับมาเบิ่งนะคะเนาะอยู่ไสค่ะบ้านอยู่ไสค่ะนี่
บ้านพยุงสุขครับตำบลโชคหน้าสาม อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ของเฮานะครับโทรศัพท์กับ092-587-1006นะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง
อำเภอ ค่ะ ค่ะ จ้ะ
นะครับเกษตรกรที่สนใจอยากเลี้ยงงัวนะครับผมมีความมั่นใจว่าหลังจากโควิดไปแล้วนะครับราคางัวก็คงสิขึ้นอีกนะครับ
ค่ะ
ขอให้พี่น้องผู้สนจิตสนใจนะครับได้มาเลือกชมนะครับ
ค่ะ
ได้พิจารณานะครับในการตัดสินใจนะครับผมถ้ามันส้นออกมาขึ้นเลยครับผมยืนยันอยู่คำเดียวครับผม
<laughs> ถามว่าเชื่องแล้วก็อ๋อก็คือบ่มีปัญหาเรื่องมดลูกนะคะก็บ่มีปัญหาอยู่แล้วสำหรับงวดตัวนี้แต่คืออยากแบ่งพันธุกรรมตัวนี้ให้กับให้ผู้สนใจอยากเอาไปเลี้ยงต่อเนาะ
ครับผม ครับผมครับ ครับผม ครับผม ครับผม
นะคะเนาะนี่นะคะผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาเบอร์คูปองได้เลยนะคะราคาก็ต่อรองกันไว้เปิดไว้ที่
40
ราคา40ราคาก็ถือว่าซื้อ1แถม1เนาะเพราะว่าพร้อมเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับผม ครับผมครับ
นั่นนะคะก็บ่แม่นขี้ลายเด้อค่ะงัวเพิ่นเลยนะคะใครสนใจก็เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรคุณครูปอกถึงไว้เด้อนะคะเด้อถ้าผู้ใดสนใจก็ว่ากันอีกทีนึงมาโทรโทรศัพท์มาหาเราแล้วก็ต่อรองราคากันได้หรือใครอยู่ใกล้ๆนะคะ
ครับ
สนใจอยากได้ก็มาเบิ่งก่อนก็ได้เนาะแต่ว่าที่สำคัญนะคะครูปอกบอกว่าการันตีความสบายใจนะคะเรื่องความสบายใจเรื่องการตรวจท้อง
ความเชื่อ ครับผมทุกอย่างครับ
มีการท้องนะคะท้องแน่ก่อนแน่นอนค่ะท่านผู้ชมค่ะคันผู้ใดอยากได้นะคะก็โทรมาเบิ่ง หาตำแหน่งพิกัดของเพื่อนที่เพื่อนสิบอกนะคะอยากเบิ่งกลับมาเบิ่งหรือว่าสนอยากเบิ่งจากวิดีโอของคุณแม่เรา เบิ่งคลิปแล้วโอเคนะมันลักษณะใดจังซั่นจังซี่สนใจจังซี่ก็สามารถ นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ให้หมอมาตรวจท้องให้แล้วก็มีใบเศร้าให้พร้อมเนาะ
ครับผม
พร้อมใบประกันนะคะก็คือใบ
ครับผมให้ท้องยังเอาไปครับ
ท้องจะเอาไปแล้วก็รวมไปถึง มีใบผสมให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ผสม KF31 ไว้นะคะ
31,000
รับรองข่าวซื้อไปก็จะได้กับบรุษทุนหรอกเนาะ
บ่ขาดครับเพราะว่าลูก KF ขันต่ำอยู่ในคอกนั้นเขาให้แล้วครับ
ค่ะเพราะว่านี่
3-4 หมื่นครับ
น่าเห็นว่าคะ
ขาดแค่ผมนับเลยครับลูก KF เดือนละหมื่นครับขอให้ตัวสวยๆออกมาซีเมนต์บักขามนี่ผมมั่นใจในคุณภาพครับผม
ค่ะ
บ่ได้มีส่วนได้เสียกับของ KF หรอกครับแต่ว่าผมเห็นคุณภาพของสินค้าที่
ค่ะ ผลงานที่ออกมาเนาะ
ผลงานที่ออกมาแล้วประทับใจครับบอกว่าได้เลยว่าหนังหนาซาใหญ่ดีโครงสร้างดีครับผมท้าเลยครับว่าลูกเลือดลอยบางตัวในคอกอายครับที่ลูก
ค่ะ เนาะ แม่นอยู่ ค่ะ
KF ที่ผมผสมไป2ตัวผมถือว่าภูมิใจมากๆทั้งที่ผสมให้มันบ้านนะครับพี่น้องครับแต่ว่า
จ้ะ
ผลผลิตนั่นผมถือว่าเกินคุ้มครับเกินคุ้มนะครับจะเป็นตัวที่จะบอกได้เลยว่าถึงแม้บ่อาจสิบ่งามแห้งครับแต่ว่าผสมออกไปแล้วผมเชื่อว่าจะเป็นลูกของ
ค่ะ
KF ตัวจะเป็นตัวซอยกระตุ้นในการ up สินค้า
อับราคาของเขาเพราะว่าของเขาคุณภาพดีเนาะ
ครับผม ครับผมเชื่อเลยครับว่ามีความมั่นคงครับ
ออกมาโครงสร้างใหญ่เนาะเมื่อกี้เนาะที่เห็นอยู่ในของเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งในคลิปต่อไปนะคะว่างวดลูกของ
ครับ ครับ
KF ที่ของกู้ปอกที่อยู่ในของเนี่ยตัวใหญ่ส่ำใดเทียบกับลูกที่เนี่ยค่ะที่มันจะเกิดมาจากแม่ตัวนี้นะคะว่าสีเขามันจะส่ำใดเนาะขนาดโตจะส่ำใดโครงสร้างแบบใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเนาะผู้ใดสนใจนะคะเนาะอยากได้ก็โทรมาเลยค่ะเบอร์ทิ้งเบอร์โทรกู้ปอกไปในหน้าเลยนะคะข้างหน้าจอเลยนะคะใต้คลิปนำนะคะสนใจสอบถามมาเลยนะคะแล้วก็ต่อรองราคาใดผ่านคูปอกเลยนะคะบ่ต้องผ่านคุณแหม่มนอนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเมื่อก็มาเบิ่งรีวิวให้น้องไส้นะคะเนาะให้ได้ขายผู้ใดอยากสนใจก็ติดต่อมาเลยนะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอสวัสดีค่ะ
ครับ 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 ครับสวัสดีครับ
โอเค